สวัสดีค่ะทุกคน พี่มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ประสบการณ์ตรง ในการฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ฝรั่งเข้าใจและเรียนรู้อย่างไรให้มันได้ผล พี่มดก็จะมาแชร์ 5 เทคนิคในการฝึกฝนภาษาอังกฤษฉบับของพี่มดนะคะ ไม่ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ บอกเลยก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะว่าจากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะรู้เรื่องสั่งกาแฟสตาร์บัคก็เกือบจะไม่ได้กินเพราะฝรั่งเขาไม่เข้าใจ จนกระทั่งมาปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วในระดับหนึ่ง เรียกว่าอยู่รอดในอเมริกามาได้นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยแหละค่ะที่ส่งคำถามคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากหลายคนน่ะคำถามที่พี่มดได้รับบ่อยมากๆก็คือว่าไม่ได้ภาษาเนี่ยจะย้ายมาอยู่อเมริกาได้ไหมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ภาษาเนี่ยจะสอบสัมภาษณ์สัมภาษณ์วีซ่ามันจะผ่านหรือเปล่าจะมีปัญหาหรือไม่เอาจริงๆนะคะถ้าเกิดเอาแค่มันขึ้นอยู่กับบริบทแล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าเกิดว่าตอบคำถามในเชิงที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยจะสัมภาษณ์วีซ่าผ่านหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเจอกงสุลคนไหนแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพราะกงสุลกงสุลอเมริกาในประเทศไทยเนี่ยหลายคนเขาก็พูดภาษาไทยได้หลายคนก็ขอสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยก็ได้แต่ทีนี้ก็จะเป็นเหมือนฝรั่งพูดไทยก็พูดไม่ค่อยชัดนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเรียกว่าความรู้พื้นฐานเอาตัวรอดพูดภาษาอังกฤษได้นิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณผ่านสัมภาษณ์ได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าอีกบริบทหนึ่งอ่ะถ้าถามพี่มดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วเนี่ยจะรอดหรือเปล่าอันนี้พูดจริงๆเลยนะตอบแบบไม่ทุ่งลาเวนเดอร์นะทุกคนคือมันก็รอดได้แต่รอดได้แบบทุลักทุเลแล้วก็อ่ามันก็จะเป็นปัญหาตามมาเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเขาเรียกว่ามันมี limit มันมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตถ้าเกิดว่าภาษาคุณได้ไม่ค่อยได้เนี่ยคุณก็สามารถคุณคุณก็สมมติว่าอาจจะทำงานได้อยู่ในระดับนี้ที่ skill ภาษาแบบไม่ต้องไปพูดกับใครมากมายอายกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบไปทำงานโรงงานไปทำงานร้านอาหารหรือทำงานอยู่ในครัวทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะทำงานหน้าที่การงานดีๆได้รับรายได้สูงๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงเพราะฉะนั้นในการฝึกภาษาอังกฤษเวลาที่คุณย้ายไปอยู่ต่างประเทศย้ายมาอเมริกาเนี่ยมันสำคัญมากๆอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่มดฝึกภาษาอังกฤษยังไงนะเทคนิคแรกอันที่หนึ่งเนี่ยคุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนคือมี big why นะคะ why ของพี่มดนี่คือถามตัวเองว่าเรียนไปทำไมวะใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในการที่จะเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้เรามีแรงจูงใจอยากที่จะเรียนรู้คือต่างพี่มดเนี่ยมันเกิดจากแบบว่าเกิดจากความเจ็บปวดมากกว่านะที่รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบ เขาเรียกว่ามีมีมีแบบมัน fail หลาย ๆ เรื่องไงทำให้รู้สึกว่าจะต้องเรียนภาษาอังกฤษ เล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงสมัยเป็นวัยรุ่นตั้งแต่พอแบบเรียนจบปริญญาตรีใช่ไหมคะแล้วก็อยากที่จะไปอสอบเข้าสายการบินอยากจะเป็นแอร์ว่าอย่างนั้นแหละใช่ไหม อ่ะทีนี้เราก็ต้องแบบตั้งเป้าหมายแล้วอ่ะโอเคเราก็ต้องมีแบบว่าคะแนน โทอิค ที่ดีใช่ไหมอ่ะก็ไปเรียนเรียนเรียนอ่ะแต่สรุปแล้วนะทุกคนแบบว่า เรียนแล้วอ่ะแต่พอเวลาจะไปพูดจริงๆปุ๊บใช่ไหมคะแบบไปแบบเข้าช่วงแบบสัมภาษณ์อะไปสัมภาษณ์ที่สายการบินแห่งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็พูดพูดจาได้ไม่คล่องแล้วก็แบบตะกุกตะกักแล้วก็ประหม่า อ่าก็ทำให้ตกสัมภาษณ์ไปก็รู้สึกแบบเสีย self เสีย self ไปนานแล้วก็เสียใจที่รู้สึกแบบตัวเองแบบแม่งไม่ได้เรื่องเลยเว้ยอ่ะทีนี้มันก็เลยทำให้แบบเหมือนแบบมีความเจ็บปวดที่แบบเฮ้ยบอกตัวเองว่ากูจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้อ่ะนี่ก็ยกตัวอย่างนะแล้วพอมา ตอนสมัยทำงานเนี่ยพี่มดก็มีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทฝรั่งแหละเจ้านายก็เป็น Aussie เป็น Australian อะไรแบบเนี้ยใช่ไหม คือเขาก็จะมีการ เรียกว่าในในที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะมีการส่งคนไป training มั่งจะได้ไปออสเตรเลียอะไรแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรเงี้ยตอนนั้นพี่มดแบบอยู่ในส่วนของ sales and marketing อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือเขาจะเขาก็จะดูคนที่มี potential ที่แบบจะแบบส่งไปฝึกอะไรเงี้ยตัวเองก็ <laughs> ตัวเองก็แบบไม่ได้ไปเพราะว่าแบบก็แบบเหมือนแบบไม่ qualify อะไรประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเองเราสื่อสารไม่ค่อยได้เรายังพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็เขาส่งไป train ก็คงแบบว่าไปเสียตังค์เขาอะไรแบบเนี้ยมันก็เกิดเกิดความแบบเจ็บปวดในใจความผิดหวังที่รู้สึกว่าไม่ได้ละเหมือนกับว่ายิ่งตอกย้ำว่าแบบเฮ้ย กูจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้กูจะต้องกูจะต้องเก่งภาษาอังกฤษให้ได้อ่ะนี่ก็สองเรื่องแล้วนะมันทำให้รู้รู้สึกเหมือนกับว่าพี่โมก็ตั้งเป้าหมายรู้สึกว่าแบบโอเคไปลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษก็ไปลงไอ้แบปทิสแล้วก็คอร์สภาษาอังกฤษต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยพี่มดลงเรียนเยอะมากนะคะตัวส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเรียนไปใช่ไหมคะเราก็จะได้พวก grammar structure อะไรพวกนี้ได้ได้วิธีการแบบว่าพวกอ่านเขียนเรียนรู้เขียนเขียนแบบว่ารายงานเป็นอ่า report เป็นภาษาอังกฤษได้นู่นนี่นั่นอะไรก็ทำได้แต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันพูดพูดพูดได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงจุดนั้นนะแต่ก็เริ่มที่จะกล้าพูดมากขึ้นก็พูดได้นิดๆหน่อยๆสื่อสารได้นิดๆหน่อยๆนะคะแต่ก็ไม่เก่งนะ แต่ว่า key ของมันก็คือว่าเป้าหมายของเราชัดเจนว่าต้องพูดให้ได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจะต้องฝึกพูดถูกป่ะ แล้วตอนที่มาย้ายมาที่ทำงานอีกที่นึงเนี่ยมีสังคมในที่ทำงานเนี่ยกดดันกดดันในที่นี้หมายความว่าเพื่อนร่วมงานรอบด้านเนี่ยหันไปคนนี้จบอเมริกาคนนี้จบอังกฤษคนนี้จบออสเตรเลียแล้วกูจบไหนวะกูเรียนจบรามคำแหงแล้วแบบแต่ละคนเนี่ยคือมีเจ้านายเป็นฝรั่งอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็แบบทุกคนก็รู้สึกว่าโหย present งานเวลาแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพี่มดก็แบบตัวเองก็นั่งหงอนั่งตัวเล็กๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งแบบทำไมเรา ไม่ได้เรื่องเลยเราน่าจะแบบ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ได้มากกว่านี้อีกเราน่าจะเรียนรู้และพัฒนาได้มากกว่านี้อีกมันก็เลยทำให้แบบเหมือนแบบอยากจะกดดันตัวเองแล้วก็ยังมีความแบบว่ามุมานะมุ่งมั่นแบบตั้งเป้าหมายขึ้นไปอีกว่า <laughs> กูจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้กูต้องทำงานแบบว่าให้คือพูดต้องพูดกับฝรั่งให้รู้เรื่อง present งานให้เป็นอะไรแบบนี้มันก็เป็นอ่าเป็นเป็นเป็น passion อย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายคุณจะต้องแบบชัดเจนมากต้องแบบอาจจะมีการแบบกดดันตัวเองเล็กๆหรือว่าบางคนอาจจะชิลๆแต่พี่มดเนี่ยพี่มดใช้แรงกดดันเนี่ยมาผลักให้ตัวเองอะเรียนรู้ให้มากขึ้นเทคนิคที่สองนะคะเราต้องมาค้นหาตัวเองก่อนว่าเราเหมาะกับการเรียนรู้แบบใดก็คือ how นั่นแหละอ่ะพี่มดยกตัวอย่างเช่นไอการเรียนรู้แต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยจะเรียนรู้ได้จากการอ่านบางคนจากการฟังบางคนจากการดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยนะคะพี่มดบอกเลยว่าพี่มดเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือนะแต่ถามว่าทุกวันนี้อ่านไหมก็ต้องอ่านเพราะว่าคนเรามันหลีกเลี่ยงการอ่านไม่ได้ถึงแม้ว่าการอ่านจะเป็นการเรียนรู้ที่พี่มดชอบน้อยที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่มดจะชอบแบบชอบฟังชอบดู YouTube แล้วทีนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าให้ไปดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อะไรแบบนี้ถามว่ามันใช้ได้จริงไหมเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆนะคือและไอ้การฟังเนี่ยเป็นการลักษณะให้แบบฟังทุกวันน่ะคีย์สำคัญก็คือว่าทำบ่อยๆทำทุกวันอย่าไปอย่าไปซีเรียสกับมันทำให้มันเป็นแบบสนุกมีความสุขยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ พี่มดจะขอแบ่งอธิบายแบบนี้แล้วกันนะคะอย่างถ้าเกิดว่าให้การฝึกอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยให้พี่มดไปอ่านอะไรที่มันเป็นแบบหนังสือนิยายอะไรอย่างเงี้ยพี่มดอ่านไม่ได้พี่มดไม่ชอบแต่สิ่งที่พี่มดชอบฝึกอ่านเนี่ยก็คือว่าบางทีถ้าเกิดว่าคุณเปิดไปเจอพวกแบบ Instagram หรือไปพวกแบบใน ไป follow พวก Facebook Page แบบของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพวก motivation inspiration อะไรแล้วก็เป็นพวก idiom เป็นวลีเป็นสำนวนเป็นคำคมเป็นคำสร้างแรงบันดาลใจที่มันเป็นแบบ สามสี่ ประโยคสั้นๆนะซึ่งพี่มดจะชอบอ่านอะไรพวกนี้มากเพราะอ่านพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้คำศัพท์แล้วก็เรียนรู้แบบว่าประโยคที่เขาใช้แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจคือมันเป็นคำคมเป็นวลีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเออเราชอบอะไรแบบนี้อ่ะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งทริคนะคะสำหรับคนที่ <laughs> ขี้เกียจอ่านนะ แต่ว่าพี่มดก็ไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยนะเราก็จะเลือกอ่านไอ้หนังสือพวกแบบแฟชั่น magazine อะไรอย่างเงี้ยอ่านอะไรที่มันบันเทิงอ่ะคือที่เราสิ่งที่เราชอบอ่ะพี่มดก็เน้นแบบเอาบันเทิงพอเราบันเทิงแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะอ่านต่ออ่านเรียนรู้แต่ไม่ได้ไปนั่งอ่านแบบหูแบบทั้งเล่มอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่านหนึ่งวันละหน้าสองหน้าเนี่ยคุณก็ได้แล้วคือคีย์สำคัญก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าต้องอ่านทุกวันเราไม่เน้นแบบเราไม่เน้นปริมาณว่าจะต้องอ่านเยอะแต่เราเน้นว่าเราทำทุกวันนะแล้วทีนี้อ่ะ พอเราอ่านได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะจำรูปประโยคได้ทีนี้มันจะทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เราจะมาเขียนน่ะอะไรพวกนี้เราก็จะเขียนได้เขียนเป็น เพราะว่าเราเคยเห็นรูปประโยคจากการอ่านโอเคป่ะอ่านเขียนเนี่ยมันจะ relate กัน ทีนี้ในเรื่องของการฝึกฝึกพูด ก่อนที่เราจะพูดได้เก่งๆเนี่ยเราต้องฟังเก่งเราต้องฟังเข้าใจก่อนใช่ป่ะปัญหาของทุกคนก็คือเหมือนกับว่ามันก็ปัญหาเดียวกันกับพี่มดเนี่ยแหละก็คือว่าบางทีเราฟังเข้าใจฟังฝรั่งรู้เรื่องแต่พอจะอ้าปากตอบเขาอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่งจะเรียงประโยคยังไงวะอะไรมันจะมาก่อนมาหลังดังนั้น วิธีที่ง่ายที่สุดคือฟังเยอะๆเราจะต้อง input เยอะๆ input เยอะๆก็คือการแบบรับสื่อเข้าไปให้มากพอสมควรนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วเวลาที่มดไปเลือกแบบพี่มดก็ชอบดู YouTube อะไรเงี้ยบางทีพี่มดจะ ใช้ลักษณะไอ้ไอ้ดูเนี่ยหมายความว่าจะไปดูคอนเทนต์ก็ไปเลือกคอนเทนต์ตัวเองชอบนะอย่างที่ตอนที่พี่มดแบบเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยพี่มดสนใจพวกการแต่งหน้าแต่งตัวพวกแฟชั่นสไตล์อะไรพวกเนี้ยพี่มดก็จะไปดูไอ้พวกคอนเทนต์ที่เขาแต่งหน้าก็จะมีวิธีพูดนู่นพูดนี่เราก็จะได้ศัพท์พวกนั้นมาแล้วจะได้แบบว่าวิธีที่เขาพูดมาบางทีก็ชอบไปดูเกี่ยวกับพวกทำอาหารพวก cooking channel อะไรเงี้ยเราก็จะรู้ศัพท์ใหม่ๆรู้ว่าอ๋อไอ้พวกแบบเขาทำนู่นทำนี่เขาใส่ยังไงเราก็จะได้ศัพท์ได้วิธีการอะไรใหม่ๆชีวิตประจำวันแล้วก็ไอ้พวกเขาเรียกว่าแล้วพอแบบพอมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่มดแบบสนใจเนี่ยสนใจเกี่ยวกับพวกการพัฒนาตัวเองพี่มดก็จะไปฟังพอดแคสต์ไอ้พอดแคสต์พวกนี้ก็คือเป็นช่องฝรั่งหมดเลยนะคะแล้วเวลาอยู่ฟังพอดแคสต์ใช่ไหม ก็ให้ไปเปิด ไปเปิดไอ้ซับไตเติลอะซับไตเติลเนี่ยพี่มดไม่ใช้ภาษาไทยนะแต่เป็นซับไตเติลที่เป็นภาษาอังกฤษเราจะได้รู้ว่าไอ้คำพูดภาษาอังกฤษที่เขาพูดนั้นน่ะเขาพูดคำศัพท์ว่าอะไรนะคะ ก็แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่พี่มดแบบบ้าฟังเพลงฟังเพลงฝรั่งอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้ด้วยเอ๊ะมันคำนี้มันคืออะไรวะพอฟังเพลงปุ๊บใช่ไหมก็ไปเปิดแบบว่าไปเซตไอ้ซับไตเติลที่มันเป็นแบบให้มันขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็มันเหมือนกับว่าเป็นการฟังแล้วก็เป็นการแบบดูไปด้วยว่าเขาพูดอะไรอะไรลักษณะนี้นะเทคนิคที่สามนะคะก็คือเป็น output การนำไปใช้การฝึกการฝึกสิ่งที่เราเรียนรู้มาจาก ไอ้ข้อสองเมื่อกี้ที่เรา input จากสื่อต่างๆเข้าไปแล้วเราจะต้องนำมันไปใช้เราจะต้องปล่อยของนะคะทุกคนอ่ะในข้อนี้เนี่ยพี่มดอยากจะเน้นไปที่ว่า ถ้าเกิดว่าให้ทุกคนเนี่ยหัดเขียนไดอารี่นะเขียนไดอารี่ในที่นี้ไม่ต้องไปเขียนอะไรเยอะแยะมากมายเขียนวันละแบบ สี่ห้า ประโยคก็ได้แล้วถ้าเกิดคนคิดไม่ออกว่าเอ้ยแล้วมันจะเขียนไดอารี่อะไรเพราะบางคนไม่เคยเขียนการเขียนไดอารี่เนี่ยมันเป็นการทำให้เราเนี่ยฝึกคิดฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษเพราะก่อนที่เราเขียนอะไรออกมาได้เราจะต้องคิดเป็นเราจะต้องคิดเป็นสร้างรูปประโยคเป็นก็เอาง่ายๆแค่ วันนี้ คือแบบว่า what when who where how เหมือนกับว่าวันนี้ฉันไปทำอะไรทำที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรกับใครเนี่ยเป็นรูปประโยคง่ายๆ เช่นไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงไปกับเพื่อนไปที่ไหน เป็นคืออะไรที่มันเป็นชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่กระทั่งเขียนแบบว่าบรรยายความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้แบบเรามีความรู้สึกยังไง รู้สึกขอบคุณอะไรหรือเปล่า หรือวันนี้เป็นวันที่ดี หรือวันนี้เป็นวันที่ไม่ดี แล้วไม่ดีมันยังไง คือเป็นเหมือนการเขียนบรรยายความรู้สึกก็แบบเอาสั้นๆ เพราะว่ามันมันช่วยได้นะทุกคน แล้วเหมือนกับว่าการที่คุณจะแบบพูดออกมาได้เนี่ย มันเหมือนกับว่าก่อนที่คุณจะพูดใช่ไหมคุณก็สามารถที่จะเขียนออกมาได้ หรือก่อนที่คุณจะจะเขียนอะไรเนี่ย คุณก็ต้องคิดมาก่อน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากแบบความคิดใช่ไหมดังนั้นฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วทีนี้ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าฝึก short note take note อะไรก็ทำเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยทำให้มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย คิดเป็นภาษาอังกฤษ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นปรับออย่างพี่มดเนี่ยในโทรศัพท์มือถือของพี่มดนะคะ พี่มดจะไป setting ภาษาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเป็นฟังก์ชันเป็นคำสั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนมันทุกคนตั้งค่าได้นะ ในโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยฝึกไปเลยนะคะ ลองไปเปลี่ยนดูนะคะ แรกๆอาจจะงงๆ อาจจะไปไม่ถูกใช้ฟังก์ชันไม่เป็น แต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะคุ้นคุณจะชินนะคะ อยากจะให้ลองดูถ้าเกิดคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นมาได้เนี่ยคุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมของเราเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยโอเคป่ะ เทคนิคที่สี่นะคะคือการฝึกพูดฝึกพูดเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยพี่มดฝึกพูดกับตัวเองฝึกพูดออกเสียงอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเวลาที่ฝึกพูดเนี่ยพี่มดจะใช้ลักษณะของการเลียนแบบหรือว่า copy รูปประโยคถามว่าเอาไอ้พวกนี้มาจากไหนมันก็ออกมันก็ออกมาจากอตอนที่พี่มดไปฟังพอดแคสต์ไปดูหนังฟังเพลงดู YouTube หรือดูอะไรพวกนี้มันทำให้แล้วเวลาพี่มดดูเนี่ยพี่มดจะใช้ลักษณะของ active listening นะ active listening ก็คือว่าการฟังอย่างตั้งใจการฟังแบบจดจ่อจดจำว่ารูปประโยคแบบนี้อ๋อเขาพูดแบบนี้นะเขาใช้คำพูดแบบนี้อ่ะเราก็จะจดจำมาใช้แม้แต่กระทั่งการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆนะคะคือสำเนียงพี่มดเวลาพี่มดพูดภาษาอังกฤษพี่มดก็ยังพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทย accent พี่มดจะไม่ใช่อเมริกันอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่มดไปเรียนภาษาอังกฤษกับใครหรือเวลาที่พี่มดทำงานกับเพื่อนร่วมงานคนอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยพี่มดบอกเลยว่าไม่มีใครมีปัญหาในการฟังทุกคนฟังพี่มดรู้เรื่อง เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลียนแบบแบบเสียงสำเนียงอเมริกันเป๊ะๆ บางคนน่ะเกิดมาเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์สามารถที่จะเลียนแบบเสียงหรือสำเนียงอังกฤษหรืออเมริกันเนี่ยทำได้เป๊ะๆ คืออันนั้นเก่งมากๆนะ แต่ว่าพี่มดไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องออกเสียงให้ถูกพูดคำศัพท์ เรียกว่าเน้นเสียงให้ถูกคำ สมมติว่าคำศัพท์ สองสาม พยางค์อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าออกออกเสียงผิดเนี่ยความหมายมันจะเพี้ยนแล้วฝรั่งเขาจะฟังไม่รู้เรื่อง พี่มดยกตัวอย่างให้อะแรกๆที่มาอเมริกาแล้วฝรั่งฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราไปเอาเราออกเสียงผิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าผักเนี่ย vegetable ใช่ไหม <laughs> เราก็เรียนมาเราก็ท่อง vegetable อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า vegetable อย่างเงี้ย
Vegetable.
ไอตอนที่แบบสมัยทำงานร้านอาหารไป vegetable อย่างเงี้ยฝรั่งก็แบบ what ใช่ไหมอันนี้ก็หนึ่งแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำคำที่เรียกว่าแบบ comfortable ไอ้แบบสบายๆเนี่ยเราก็จะพูดใช่ไหมเราก็ท่องศัพท์มาสมัยเด็กๆ comfortable ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ มันจะออกคืออเมริกันเขาจะออกเสียงกล้ำกล้ำควบกล้ำกันไป comfortable
Comfortable.
comfortable คือเสียงแม่งหายไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละคือการที่พี่มดเลียนแบบเลียนแบบการพูดจากคนอเมริกัน เลียนแบบด้วยการฟัง โอเคป่ะ ทุกคน get ใช่ป่ะ แล้วถามว่า เฮ้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเนี่ยออกเสียงถูกหรือเปล่า ทุกวันนี้นะ ถ้าเกิดว่าพี่มดพูดคำศัพท์คำไหนแล้วเนี่ยอ่า Google มันฟังพี่มดรู้เรื่องเนี่ย พี่มดถือว่าโอเค พี่มดจะใช้ไอ้ไอ้แอปเนี่ยไอ้ Google เนี่ยขึ้นมาแล้วก็เปิดคำศัพท์ เปิดคำศัพท์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการให้ฝึกออกเสียงนะ pronunciation pronunciation คือการฝึกออกเสียงแต่ละคำ รู้ไหมทุกคนคำว่าไอ้กระรอกอะกระรอกหรือว่า ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยพี่มดไม่รู้พี่มดจะไปออกเสียงคำว่า squirrel squirrel คือ <laughs> ขำคือฝรั่งขำตายห่า squirrel เลยของมึงว่ามึงพูดอะไรนี่มันตัวอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาบอกว่ามันไม่ใช่แล้วพี่มดออกคำเสียงพี่มดจะมีปัญหาการออกเสียงแบบตัวตัว R กับตัว L เพราะภาษาไทยบางทีพี่มดยังพูดแบบรอเรือลอลิงผิดมั่วไปหมดใช่ไหมดังนั้นไอ้คำว่าแบบกระรอกเนี่ย squirrel squirrel อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะ
Squirrel.
เมื่อก่อนพี่มดพูดไม่ได้พี่มดก็ squirrel ฝรั่งก็งง squirrel คืออะไรวะ อันนี้ก็คืออีกอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรจะไปฝึกพูดฝึกออกเสียงในคำศัพท์แต่ละตัวให้ถูกต้อง รับรองว่าฝรั่งฟังออกแน่นอนถ้าออกเสียงถูกต้องนะจ๊ะ เทคนิคที่ ห้า คือการฝึกพูดกับเจ้าของภาษาหรือ native speaker ไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกัน คนอังกฤษ คนออสเตรเลียน คือเป็นต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ทีนี้บอกเลยว่าในเคสของพี่มดเนี่ยพี่มดเคยเรียกว่ามีแฟนฝรั่งใช่ไหมพี่มดก็เลยมีโอกาสได้ฝึกพูดใช้ภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการ ส่ง message พิมพ์อีเมลอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีการแชทหรือว่าเป็นการโทรศัพท์คุยกัน มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกพูดกับเจ้าของภาษาที่แท้จริงนะคะ แล้วเวลาที่เราพูดอะไรผิดเนี่ยเขาก็จะแก้ไขคำพูดให้เรา ถ้าเกิดเราพูดแล้วเขาฟังงงๆไม่เข้าใจ เขาก็จะถามเรา เป็นการโต้ตอบที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมาก แล้วมันก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ทำให้พี่มดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้เราจะกล้าพูดมากขึ้น ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยใครที่มีแฟนฝรั่งมีแฟนต่างชาติเนี่ยคุณก็จะมีข้อได้เปรียบตรงนี้ ดังนั้นก็ฝึกพูดฝึกอะไรไปนะจ๊ะ แล้วทีนี้ก็จะมีคนถามว่าแหมพี่มดแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มีแฟนสายฝอไม่ได้มีแฟนฝรั่งจะทำยังไง อันนี้ไม่ยากนะคะทุกคนจะบอกว่าทุกคนโชคดีมากที่เกิดมา เรียกว่าอยู่ในยุคสมัยนี้ เพราะว่ามันเป็นยุคสมัยที่ <laughs> โลกออนไลน์เนี่ยมันมันล้ำมากที่คุณสามารถจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟรีมาและแอปพลิเคชันแบบฟรีเนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่คุณสามารถจะใช้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษากับเจ้าของภาษาโดยตรงนะคะ ถ้ายกตัวอย่างแอปพลิเคชันดังๆในอเมริกาเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น Duolingo นะคะ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปมาใช้ฟรี แล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ แล้วรู้สึกว่าส่วนแอปที่แบบคนไทยนิยมใช้ถ้าพี่มดจำไม่ผิดเนี่ยมันจะชื่อเป็น Tandem นะคะ Tandem เนี่ยเป็นมันก็จะเป็นในลักษณะของคนเรียกว่าทั่วโลกดาวน์โหลดแอปนี้แอปนี้ฟรีนะคะไอ้ Tandem เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีดาวน์โหลดมาใช้ได้ แล้วคุณก็สามารถที่จะไปหาเจ้าของภาษาเรียกว่าไปจับคู่มีมีเป็น buddy ที่สามารถที่จะไปแชทกับเขาหรืออาจจะเป็นส่งเสียงเป็นวิดีโอ มันไม่เชิงวิดีโอคอลเป็นเป็น voice record เนี้ยแล้วก็พูดออกไปแล้วเขาก็จะแบบว่าฟังเราแล้วเขาก็จะแบบว่าให้คอมเมนต์ว่าเออ you พูดผิดหรือเปล่าพูดถูกหรือเปล่าที่ถูกต้องจะพูดยังไง เป็นลักษณะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็สมัยนี้มันทำได้ง่ายด้วย ก็ไปลองดูเล่นๆขำๆแล้วมันก็เป็นการฝึกฝนนะคะทำให้เราแบบเปิดโลกด้วยได้เรียนรู้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อที่สำคัญมากๆนะคะที่คุณจะพูดได้หรือไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณกล้าพูดหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่พี่มดจะบอกทุกคนก็คือว่าอย่าอาย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้อง worry เรื่อง grammar เวลาที่คุณจะพูดได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปนั่งเรียงแบบว่าไม่ต้องไปนั่งท่อง tense ไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องไปท่อง grammar เลยนะจ๊ะ คือเราควรที่จะแบบว่านึกอะไรได้เนี่ยก็ลองพูดพูดไปก่อน พอพูดพอพูดไปก่อน พอเรารู้ว่าเราพูดผิดปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาช่วยแบบ correct ให้ เพราะพี่มดบอกเลยนะคะว่าพี่มดตอนที่มาแรกๆเนี่ยพี่มดพูดภาษาอังกฤษแบบว่าผิดมากมั่วมาก พอผิดมากมั่วมากแล้ว บอกเลยว่า อย่าไปโกรธหรืออย่าไปรู้สึกนอยหรือรู้สึกเสีย self เวลาที่มีคนเจ้าของภาษาเนี่ยเขามาแก้ไขเรียกว่าเขามา correct ให้เราพูดว่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะอย่าไปโกรธเขาอย่าไปงอนเขาหรืออย่าไปคิดว่าเขาเนี่ยมามาดูถูกเราอะไรอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ไม่มีนะคะคือเราถ้าเกิดว่า เขามาแบบ correct ให้เราเนี่ยเราก็แบบ thank you เขาไปเลยนะคะแล้วเราก็พยายามที่จะไป ฝึกฝนแก้ไขสิ่งที่ถูกต้องวิธีพูดพี่ถูกต้องนะคะแล้วถามว่าพี่มดเคยเจอแบบเคยโดนบูลลี่ไหมเรื่องแบบพูดภาษาอังกฤษแบบสำเนียงพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยพูดไม่ได้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดถูกๆผิดๆอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยโดนแล้วที่ตลกก็คือว่าคนที่มันบูลลี่เนี่ยมันคือคนไทยด้วยกันเองเอาจริงๆฝรั่งหรือว่าคนชาติอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมาบูลลี่เรื่องภาษาแล้วในอเมริกาเนี่ยมันร้อยพ่อพันแม่แต่ละคนพูดออกมาสำเนียง accent ก็มีแบบมีทั้งแบบสารพัดชาติมาจากแบบทั้งยุโรป South อเมริกาอะไรแบบเยอะแยะมากแม้กระทั่งฝั่งเอเชียเนี่ยสำเนียงก็แตกต่างกันไปนะคะคนอเมริกันจริงๆคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยพี่มดไม่เคยโดนบูลลี่หรือไม่เคยโดนดูถูกจากคนพวกนี้เลย ที่แรกพี่มดว่าจะทำคลิปสั้นๆแต่ว่ามันยาวเฉยเลยค่ะทุกคนเวลาแชร์ประสบการณ์ตรงทีไรเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายไปหมดสรุปสั้นๆอีกทีนึงนะคะจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษพูดให้ได้ใช้ได้ผลจริงๆนะคะหนึ่งคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเรียนไปทำไม สอง input เยอะๆรับข้อมูลฟังพูดอ่านเขียนจากสื่อต่างๆนะคะที่คุณชอบนะ สามก็คือ output output คือการนำไปใช้คุณจะต้องนำไปใช้ อย่างแรกเนี่ยไปฝึกเขียนไดอารี่นะคะแล้วก็ take note ต่างๆเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวให้มันเป็นภาษาอังกฤษ สี่ก็คือการฝึกพูดฝึกพูดออกเสียงดังๆฝึกพูดคนเดียวนะคะแล้วก็จะได้ฝึกสำเนียงไปด้วยห้าคือการนำไปใช้ฝึกพูดกับเจ้าของภาษาไม่ว่าคุณจะมีแฟนฝรั่งเรียกว่าเอาไปแชทเอาไปวิดีโอคอลเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าทำครบห้าข้อนี้แล้วเนี่ยพี่มดมั่นใจนะคะว่าคุณสามารถที่จะ เก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้ในระดับที่คุณต้องการเนี่ยคือณณตอนนี้เนี่ยพี่มดยังเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะพี่มดเรียนรู้ทุกวันไม่ไม่มีวันหยุดนะคะแล้วก็พี่มดอยากจะพัฒนาตัวเองไปให้ได้ถึงขั้นจริงๆแล้วในใจเนี่ยอยากจะมีแบบอยากจะมี skill ของล่ามอะ skill ล่ามเนี่ยคือ คือพี่มดไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าอยากจะเก่งให้ได้แบบนั้นมี skill ที่แบบว่าพอแบบว่ามีคนถามมาปุ๊บแปลได้ปั๊บถามปุ๊บแปลได้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยคือพี่มดจะแบบ พี่มดจะชอบอะไรแบบนั้นมากๆก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วเวลาที่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะบอกเลยว่า อย่าไปแข่งขันกับใครไม่ต้องแข่งขันกับใครเลยแข่งขันกับตัวเองเนี่ยแหละจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะใครชอบคลิปแนวแชร์ประสบการณ์แบบนี้เนี่ยก็บอกให้พี่มดรู้หน่อยนะคะว่าอยากให้พี่มดแชร์ประสบการณ์ในอเมริกาชีวิตในอเมริกาเรื่องใดบ้างลองลองคอมเมนต์มานะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณ มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าบอกให้พี่มดดูแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของคุณเนี่ยคุณใช้วิธีไหนเรียนรู้ได้ผลเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะเขียนในคอมเมนต์นะจ๊ะโอเคขอบคุณนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย